สวัสดีค่ะขอต้อนรับท่านผู้ชมเข้าสู่ข่าวเด่นข่าวเด็ด มิว ศุภศิษฏ์อัปเดตอาการหลังปวดท้องหนักจนต้องหามส่งโรงพยาบาลทำเอาแฟนคลับตกใจเมื่อนักร้องหนุ่มมิว ศุภศิษฏ์ปวดท้องหนักจนต้องเข้าโรงพยาบาลทีมข่าวต่อสายตรงถึงเจ้าตัวซึ่งได้เผยว่ามีอาการเสียดท้องขวาและทำงานต่อถึงค่ำๆก็ยังคงปวดอีกเลยไปโรงพยาบาลคือตำแหน่งที่เราเป็นตรงกับไส้ติ่งเราก็กลัวว่าจะเป็นไส้ติ่งอักเสบหมอเลยให้ไปเจาะเลือดหาค่าไตผลออกมาไส้ติ่งไม่มีปัญหาอะไรมีเรื่องลำไส้อักเสบตอนนี้ให้ดูอาการตัวเองก่อนหมอให้กินยาช่วยเรื่องลำไส้ห้ามกระโดดห้ามเต้นขอบคุณทุกคนที่เป็นห่วงส่วนแพลนงานก็ยังคงเหมือนเดิมทีมงานข่าวเด่นข่าวเด็ดก็ขอให้มิวหายไวๆนะคะขอขอบคุณข้อมูลจากที่นี่ ดอท คอม ขอบคุณค่ะ